นี่ของพี่คนนี้ใช่ไหมพี่ไปนั่งในก่อนก็ได้มา สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ พระพี่แท้หมดเลยนะมีองค์เนี้ยไอองค์จะมีราคาแพงๆดันเก
อันเนี้ยเก๊เหรอคะ
ใช่นี่ถ้าแท้องค์นี้ องค์นี้ผมต้องเช่าประมาณสักสามล้านสมเด็จเนี่ย
คุณพ่อพี่เก็บไว้นานเนี่ยพี่ก็ไม่แน่ใจ
อืม
แล้วหลวงปู่ทวดนี่แท้ไหมคะ
แท้ครับแต่เป็นรุ่นหลังไม่ใช่รุ่นที่มีราคา นี่อันนี้เดี๋ยวเก็บขึ้นก่อนเนาะเดี๋ยวผมดูให้ว่าที่บ้านยังมีอีกไหมครับ
อืม
น่าจะเยอะเลยผมดูแล้ว ฉัน <laughs> จะมีพระเยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นพระแท้แต่ยังอาจจะยังไม่ค่อยเล่นมาก แต่หวด เป็นไงดีขึ้นยังเอ้ยแต่วันนี้ดูคอแข็งแรงนะ แล้วแล้วเป็นไงหมอชนะบอกว่าไง ขอให้น้ำเกลือ วัดอะไร ก็ก็ก็มาแกะนี่เนี่ยวัดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมให้แกะองค์นี้องค์หนึ่งนะ องค์เดียวองค์เดียว องค์นี้ไม่มีราคา มีสององค์นี้ อันนี้องค์หนึ่งหลักร้อย
อืม
มีองค์นี้หลักพันนี่หมื่นกว่าบาท
อันนี้พระอะไรนะคะ
เนี่ยผม หลวงพ่อจาด กิ่งบางหอย มาลองแกะดูแตกป่ะ เดี๋ยวดูก่อนวัดอะไร <laughs> ขี้เกลือ นึกว่าวัดอะไร มีมีดอะไรหน่อยไหม จะเป็นดูว่าเป็นหลวงพ่อแพรหรือเปล่าถ้าเป็นหลวงพ่อแพรดูว่ารุ่นอะไร เพราะว่าองค์นี้เป็นหลวงพ่อแพรมา องค์นี้ขายได้ประมาณแปดร้อย แต่อยากรู้ว่านี่หลวงพ่อแพรไหม <laughs> จะออกก็ไม่ออก โอ้ไม่ใช่ ไม่รู้วัดไหนอย่างนี้
ไอ้คุณบอยแล้วอันนี้เป็นเป็นพระอะไร
หลวงพ่อโตบางกระทิง พวกนี้หลักร้อยถ้าสวยๆองค์เป็นพันอันนี้มันไม่สวย อ่ะตรงนี้ผมเช่าพี่สองหมื่น เนาะ เอาโอนไหมเอาโอนหรือเอาเงินสดโอนนะเดี๋ยวให้ บี สองโอนหน่อย อ่ะห้าองค์สองหมื่นอันนี้เก็บขึ้นก่อนเนาะค่อยๆเก็บ
อันนี้อันนี้มาดู
อันนี้อันนี้เก็บเลยครับ
ของ
ของเจ้แบบ
คุณบอยยังมี
แบบที่เป็นพระเก่าๆไม่มีแล้วหรอ
มีนะไอ้ว่านไอ้เนื้อว่านอ่ะเจ็ดเก้าแต่คอหักนะ
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดไม่ใช่เจ็ดเก้า
เก้าเจ็ด แต่สวยคอหักเขาเขียนไว้นะ
ตอนนี้ผม พอหักมันก็ไม่เล่นนะสิ
แล้วก็มีสมเด็จอ่ะครึ่งเหลือครึ่งองค์บนอ่ะ
สมเด็จครึ่งองค์บน ก็ก็น่าจะขายได้นะ
เพราะว่ามันคนก็ มาถาม
เอามาไหม
ไม่ได้ไม่เอามา
หมดหรือยังอ่ะไม่มีของเก่าเลยเหรอ
อันนี้ดูแล้วเห็นไหม
ดูแล้ว รอบนี้ผมสงสัยผมจะไม่รู้จะเช่าอะไร โอ้ขาวก็ไม่
ใส่อันนี้ว่า
หมดหรือยังครับนี่ดูยัง
อันนี้อย่าง
ชักเริ่มงงแล้ว
คืออันนี้เป็น
อันเล็กๆเดี๋ยวใส่กระเป๋าให้ดู
ดูยังฮะ ดูแล้วนี่สามรอบแล้ว อันนี้อันนี้คอหักนี่ ชุดนี้ไม่เอาอ่า ปู่ทูบ หลัก หมดหรือยังครับ
คุณบอยช่วยดูอันนี้หน่อยนะ
ได้ครับ ดูให้ได้ทุกองค์ฮะ
อันนี้ของป้าเนี่ย
อ่านั้นที่ทีเด็ดใช่ไหม
ไม่เด็ด
เอาแบบทีเด็ดได้ไหมเนี่ย
ไม่เด็ด
สวัสดีครับ โอเค
อันเล็กๆว่าจะดู
หมดแล้วเหรอ
ไม่นี่ของป้าเอง
หลวงพ่อปั้น
อันนี้ของแท้ไหม
หลวงพ่อปั้นฮะแท้ครับ
ฮะ
หลวงพ่อปั้นวัดสะพานสูง
อ๋อเขาแบบ
อันนี้บางทีก็เล่นเป็นหลวงพ่อหม่น เออจ่ายเลย อ่ะผมดูให้ว่าองค์ไหนมั่งอ่ะลองดูหน่อยเอามามา อันนี้ไม่เล่น อันนี้ไม่เล่น ไอ้ห่ามึงมึงไปชง อะไรไปไหนแบ็คไปไหนวันนี้ หมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวดูอันนี้อันหนึ่งนะ
ไอ้โก้แกะตรงนี้หน่อยเผื่อแท้
อะไรอ่ะ
เผื่อแท้ได้เป็นหมื่น วัดปากน้ำ
อันนี้ไปไหนต้องพกอันนี้แท้ป่ะไม่รู้นะ
อันนี้ไปไหนต้องพกอ่ะไปไหนต้องพกมา ชุดไปไหนต้องพก อะไรอ่ะ อันนี้เป็นพวกงานงานแบบงานงานมือทั่วไปนี่แท้ แท้ แท้แท้ครับแท้แท้ครับ
แท้เหรอฮะ
ชุดไปไหนต้องพก
เพราะว่าเจอมาแล้วไง
เจอมาแล้ว เจออะไรครับ
แบบว่าป้าซื้อกระเป๋าใบหนึ่งอ่ะซื้อที่ใหม่ซื้อใหม่ๆนะจากราชบุรีหัวหินน่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็สีดำเนี่ยป้าดูทุกอย่างนะมันก็โอเคสวย ตอนจับอะไรมันก็ไม่มีอะไรนะ ทีนี้พอมาถึงที่โรงแรมอ่ะเราก็มาจับไปโรงแรมอ่ะจับ มันมีกล่องอยู่กล่องหนึ่งไง กล่องสี่เหลี่ยมอ่ะ
อืม
แล้วมันมาอยู่ในนี้มันแล้วมันไม่ได้อยู่ข้างนอกนี่มันอยู่ในซิปอ่ะ
อ่า
แล้วเราก็จับแล้วขยับมาดังก็แก๊กแก๊ก แล้วก็ถามไอ้น้องเนี่ยไปด้วยกันเนี่ย
สุดท้ายคือ
สุดท้ายก็ไม่รู้อะไรแล้วก็จะแกะออกกระเป๋ามันซื้อใหม่แล้วกลัวมันเสียไงเดี๋ยวไปแกะที่บ้านดีกว่าเพราะไม่มีมีด
อ่า อืม
พอจะไปเข้าในบ้านปุ๊บหาย
อ้าวสรุปของหาย
ของหาย
อืม เก๋จริงๆด้วย สงสัยคุณป้าไม่ขายแน่เลยดูแล้วไม่น่าจะมี
อันไหน เอาไปเลยขายเลย
นี่ก็ไม่ได้ ดูเหมือนเยอะ อันนี้เดี๋ยวเก็บคืนบ้างอ่ะอย่างนี้คุณว่า
ใช่
ไม่ใช่แท้ปลอมปลอมมันนั้นปลอม นี่ก็หลักร้อยเดี๋ยวผมอธิบายฟังนะอันนี้พันกว่าบาท หลักร้อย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  หลักร้อยหลักร้อยอันนี้หลักพัน
อืม
หลักร้อยอันนี้พันกว่าบาท อันพวกนี้น่าจะอันนี้นี่ดูแล้วดูลำบาก หลักร้อย นี่พันหนึ่ง
มันเท่าไหร่นะ
หลักพัน คือส่วนใหญ่จะเป็นพระหลักร้อย นี่หลักพัน อันนี้หลักร้อยวัดโพนิมิตร หลักร้อย นี่หลักพัน ไม่มีอะไร ชุดนี้ผมเช่าสองหมื่นห้า เห็นคุณป้ามาตั้งไก่ อ้าวหมดแล้ว เอาเอาผ้าเปียกมาหน่อย
เดี๋ยวเที่ยวหน้ามา
อืมเที่ยวหน้าก็ได้ครับอันนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ
โชว์ มันมันมัน เยอะไง
ใช่แต่ต้องเอาเอาเก่าๆหน่อยถ้าใหม่ๆเป็นกล่องๆแบบพวกนี้ต้องเป็นหลวงปู่โต๊ะกับหลวงปู่ทิม
มันใหม่ใช่ไหม
แต่ถ้าพอเป็นพระอย่างเงี้ย หลวงพ่ออะไรอ่ะนี่หลวงพ่ออะไรพ่อทิพย์อย่างเงี้ยโอ้โหคนเล่นเลย
ไม่รู้
นี่คนเล่นนะ นี่ตังเกอีก อืม
แก
ตรงนี้ผมเช่าสองหมื่นห้า ค่าปล่อยถ้าไม่ปล่อยก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนไว้เดี๋ยวคราวหน้า
อ๋อมันมาแล้วนี่มันไม่อยากเอากลับอีก
ไม่อยากเอากลับโอเคหยิบตังค์ ตอนนี้ เปียกหมดโอ้อันนี้ไม่เหรียญไม่เอานะครับเหรียญไม่รับซื้อเลย มีคนทักพี่ไปเหรอ มีคนทักพี่ไปไหม มีคนทักพี่เหรอเรื่องเหรียญอ่ะ เขาทักพี่ว่าไง เขาทักพี่ว่าไง เขาให้ราคาเท่าไหร่ อ่า ใช้ชื่อเพจใช้ใช้ชื่อบอยท่าพระจันทร์ทักไปใช่ไหม เป็นมิจฉาชีพหมด บอยท่าพระจันทร์ไม่รับซื้อ ให้โอนหกร้อยใช่ไหม มาจากไหนพี่มาจากไหน ฮะ ใครจะดูแทนแปลว่าอะไรพี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวก่อน ใครจะดูแทนแปลว่าอะไรครับ ไม่มีครับ ทางร้านไม่รับซื้อนะครับเหรียญรุ่นนี้ไม่รับซื้อเพียงแต่ว่ามิจฉาชีพหลอกให้พี่โอนตังพอพี่ไม่โอนพี่ก็เลยมาที่ร้าน ก็เลยเสียเวลาหน่อย แต่ก็ยังไม่โดนหลอกหกร้อย นะ มิจฉาชีพหลอกทุกคนมาจริงๆฮะ ถ้าคุณไม่โอนเมื่อไหร่มันหลอกให้มาเลยฮะหลอกให้คุณเสียเวลาหนักกว่าเดิม แล้วก็มายืนโวยวายหน้าร้านนะครับแล้วก็หงุดหงิดหน้าร้านนะฮะแล้วก็ทำท่าไม่พอใจกับผม นะเป็นอย่างนี้ทุกวันมีทุกวันฮะ มิจฉาชีพพวกนี้หานี่แม่งต้องแบบ <sighs>